ซึ่งมีโจทย์ก็คือการหานักเตะรุ่นใหม่มาติดทีมนั่นเองนะเพื่อที่จะเป็นการทดสอบพวกเขาว่ายังขาดอะไรในการก้าวขึ้นมาติดทีมชุดใหญ่ส่วน บี จี เองเนี่ยก็ขนนักเตะชุดใหญ่จัดเต็มเลยนะครับนะฮะมีชนาธิปเจริญศักดิ์นะครับ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกันสองประเด็นเช่นเดิมนะครับประเด็นแรกไปดูความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยนะฮะก็อย่างที่เราทราบกันว่าจะมีโปรแกรมฟุตบอลนัดพิเศษนะครับ แอล พี Bank Cup สองพันยี่สิบสี่ นะฮะในช่วง FIFA Day ระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบ กันยายนนี้นะครับที่เวียดนามเขาเชิญเราไปเตะนะฮะ ที่โดยจะเตะที่กรุงฮานอยนะครับสนามมีดินสเตเดียมนั่นเองนะครับเวียดนามเนี่ยก็เชิญเราไปนะครับก็มีสามชาติด้วยกันครับที่เขาเชิญมาก็มีรัสเซียด้วยอีกหนึ่งทีมนะฮะ ที่อยู่ ranking สามสิบสามของโลกนั่นเองนะครับก็เป็นรายการสามเศร้านะครับคิดคะแนนฟีฟ่านะแม้ว่าทางรัสเซียจะโดนแบนอยู่ก็ตามนะครับนะฮะก็มีบทสัมภาษณ์ของมาซาทาดะอิชิอินะครับกุนซือช้างศึกของเรานะฮะถึงเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับโดยทางอิชิบอกว่ามีโอกาสที่จะเห็นแข้งหน้าใหม่ๆนะครับที่จะได้ถูกทดลองใช้งานในรายการนี้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวเองเนี่ยพยายามควานหานักเตะที่เล่นเข้าระบบกับทีมนะฮะเพื่อมาเทสมาทดสอบกันนะครับในรายการนี้นะฮะโดยทางอิชิบอกว่ารายการนี้ตนเองคิดว่าเราต้องโฟกัสที่ตัวเองเป็นหลักก่อนนะซึ่งการเจอกับรัสเซียแล้วก็เวียดนามเป็นคู่ต่อสู้ที่ดีแต่เราต้องมองที่ทีมของเราเป็นหลักทัวร์นาเมนต์นี้เองเนี่ยเราจะพยายามทำให้นักเตะมีความเข้าใจในเรื่องของแท็กติก แล้วก็แสดงศักยภาพที่ดีที่สุดออกมาตามที่ทีมชาติไทยควรจะเป็นนะ ส่วนการเลือกนักเตะมาติดทีมเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือต้องติดตามฟอร์มของนักเตะให้ได้มากที่สุด และหาคนที่จะสามารถตอบสนองกับระบบการเล่น ซึ่งมีโจทย์ก็คือการหานักเตะรุ่นใหม่มาติดทีมนั่นเองนะเพื่อที่จะเป็นการทดสอบพวกเขาว่ายังขาดอะไรในการก้าวขึ้นมาติดทีมชุดใหญ่รวมถึงมอบประสบการณ์เกมระดับนานาชาติให้กับเขาด้วยนะฮะอิชิบอกอีกว่าเราอาจจะมีช่วงเวลาที่ไม่มากเท่าไหร่ในการเก็บตัวแต่ตนเองก็เข้าใจดีนะสำหรับปฏิทินที่ถือเป็นช่วงของ FIFA Day ซึ่งมันได้ถูกกำหนดไว้แล้วตนเองเชื่อว่าทีมจะได้ประโยชน์อย่างมากในการได้เห็นศักยภาพของนักเตะอีกครั้ง แล้วก็จะพยายามประเมินผลงานของนักเตะทั้งภาพรวมแล้วก็ส่วนตัวด้วยโดยไม่ได้วางเรื่องของผลการแข่งขันเป็นเป้าหมายแรกเหมือนกับช่วงที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าน่าจะเป็นการทดสอบแบบเต็มๆเลยนะครับไอ้เรื่องของผลการแข่งขันจะแพ้ชนะจะอะไรอย่างไรเนี่ยก็คงจะไม่ได้มองตรงนั้นเป็นอันดับแรกนะครับอันนี้ อิชิอิ มองว่าในรายการ แอล พี Bank ตรงนี้เนี่ยต้องได้ประโยชน์ในเรื่องของการควานหานักเตะมาเสริมทีมนั่นเองนะครับเพราะว่าอาจจะต้องถึงเวลายกเครื่องใหม่กันแล้วนะครับ <laughs> อย่างที่เราทราบกันว่าถ้าเราจะเตรียมไปฟุตบอลโลกเที่ยวหน้าเนี่ยมันอีกประมาณสัก ห้าหก ปีนะครับฉะนั้นแล้วต้องมีการปรับเปลี่ยนนักเตะบ้างแล้วนะฮะเจมุ้ยตังอุ้มนี่ก็คงอาจจะเขาเรียกว่าอาจจะต้องลดบทบาทลงไปนะครับแล้วก็ให้เลือดใหม่เนี่ยเข้ามาเสริมนะครับนะฮะก็เชื่อว่าน่าจะมีนักเตะหน้าใหม่ๆนะครับ ได้ติดทีมชุดนี้แน่นอนนะฮะส่วนโปรแกรมของเรานะครับจะเจอกับรัสเซียก่อนนะฮะวันที่เจ็ดกันยายนนะครับและจากนั้นเนี่ยสิบกันยายนจะเจอกับเวียดนามครับเตะเวลาสองทุ่มนะตามเวลาบ้านเรานะครับก็มีไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสดให้ชมทุกเกมนะครับทั้งสองนัดเลยนะฮะก็รอติดตามดูสำหรับช้างศึกนะครับที่มีโปรแกรม FIFA Day ในช่วงเดือนหน้านะฮะ อ่ะไปต่อกันที่ข่าวของ บี จี กันหน่อยครับคุณผู้ชมครับก็เตรียมที่จะลงประเดิมสนามในฟุตบอล Shopee คัพนะฮะหรือว่า ชิงแชมป์สโมสรอาเซียนนั่นเองนะครับเป็นเกมแรกของกลุ่ม A นะครับ ก็บุกไปเยือน พี เอส เอ็ม Makassar นะครับทีมจากลีกอินโดนะครับเป็นดีกรีอดีตแชมป์ลีกสองสมัยด้วยนะฮะโดยเขาได้แชมป์ล่าสุดก็เมื่อสองปีก่อนนี่เองนะครับฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ปีที่แล้วในผลงานของ พี เอส เอ็ม Makassar เองก็ตกลงไปนะครับไปจบอันดับที่สิบเอ็ด โดยแชมป์ลีกเนี่ยตกเป็นของเปอร์ซิบันดุงนะครับก็น่าจะคุ้นชื่อกันดีนะฮะ พี เอส เอ็ม Makassar นี่เป็นทีมที่อยู่ในเมืองบาลิกปาปันนะครับก็อยู่ภาคตะวันออกของอินโดนู่นเลยนะครับก็ห่างจากจาการ์ตาอยู่ประมาณสักสองชั่วโมงด้วยกันนะฮะถ้าเดินทางโดยเครื่องบินนะครับ โดยจะเตะกันที่สนามบาทากันสเตเดียมนะครับความจุ สี่หมื่น คนนะครับส่วน บี จี เองเนี่ยก็ขนนักเตะชุดใหญ่จัดเต็มเลยนะครับนะฮะมีชนาทิพย์เจริญศักดิ์นะครับกฤษดาเฟดดี้ศิวกรก็นำทีมไปนะครับก็คงจะเอาจริงแน่นอนเพราะว่า บี จี เนี่ย ยอมสละสิทธิ์ในถ้วย เอ ซี แอล สอง ไปแล้วนะครับเพื่อที่จะมาเล่นถ้วยนี้เพราะว่าโปรแกรมมันชนกันนะครับฉะนั้นแล้วก็มาใส่หนักจัดเต็มได้ในรายการนี้นะครับสำหรับฟุตบอล Shopee คัพนะฮะก็เดี๋ยวก็รอดูผลงานแล้วกันสำหรับสโมสรจากไทยสองทีมก็คือ บี จี แล้วก็บุรีรัมย์นะครับแล้วก็ข่าวดีนะครับก็คือ เอ เอส Play จะถ่ายทอดสดให้ชมด้วยนะครับทั้ง บี จี แล้วก็บุรีรัมย์เลยนะฮะและใครจะไปติดตามช่อง บี จี Channel ก็ได้นะครับทาง YouTube นะฮะเตะเวลา หกโมงครึ่งนะครับตามเวลาบ้านเรานะครับก็รอติดตามดูแล้วกันนะฮะสำหรับฟุตบอล Shopee คัพที่จะประเดิมสนามแล้วนะครับฟุตบอลสโมสรของแชมป์อาเซียนนั่นเองนะครับอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองกับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ